New journey in university. I hope everyone now will continue pursue your dreams, no? And like I said, high school is different from university. High school, you can play, you can just sabay-sabay, ใช่ไหมครับ But in university, always remember, you เสียตังค์มาก you pay a lot of money, you waste a lot of money. Why? บางคนก็ต้องไปจังหวัดอื่น you ต้องเช่าบ้าน you need to have food อาหารเนาะแล้วก็การโรงเรียนอีก Like I said, sometimes เราเหนื่อย we tired เนาะเหนื่อยจริงๆ But always remember เวลาเหนื่อยครับ พักผ่อนเพื่อสู้ต่อไปเนาะไม่ใช่ว่าเหนื่อยแล้วไม่เอาแล้ว ไม่อยากแล้วเนาะ Because like I said, you are pursuing your own dreams เนาะ you เอาที่อนาคตตัวเองเป็นดีๆนะครับ So all my wish is everything เนาะทั้งทุกคนมาจบเรียนมหาลัยนะครับเนาะ
ไอ้ฟ้า ตอนนี้เหลืออีกกี่วันแล้วถึงจะปัจฉิม เหลือกี่วัน เหลืออีกกี่วันในการปัจฉิม ฮะ3 วันแล้วก่อนจะปัจฉิมมีอะไรจะพูดไหม อีก3 วัน
ไม่มีอ่ะอยากนอน
อยากนอน ไม่มีอะไรเลย
ยายพูดอย่างนั้น
อ่ะกูถามโมมีอะไรจะพูดก่อนปัจฉิมอีก3 วันไหม อ่ะมีอะไรจะพูด ไอยกมีอะไรจะพูดก่อนปัจฉิม3 วันไหม อ๋อยังไม่มี มึงอ่ะ
ไอ้ต้นตอเหลไอ้ต้นบ้าเมีย
ไอสัตว์ ระหว่างเหลือเวลาปัจฉิมอีก3 วันมีอะไรจะพูดก่อนปัจฉิมอีก3 วันไหม
รักนะ
กูอยากมีตังค์กูอยากมีตังค์ อยากกินหมูทะ3 วันมีอะไรจะพูดไหม จะพูดไหมเลย3 วัน มีอะไรจะพูดไหม แล้วมึงอะไรอีก3มีอะไรจะพูด นี่กูต้องกองหยิบไปนี่ อ่ะสรุปมีอะไรจะพูดไหมแอมเลย3 วัน ไม่มี มึงอ่ะ ไม่มีไอ้เชี่ยนี่ มีอะไรจะพูดอีกไหม เหลือเวลาอีก3 วัน
ทีมงานสราที
ก็มีอะไรจะพูดเลยวัน เอาว่ามา ไอ้เหี้ยคอนเทนต์เหี้ยนี่มีแต่ฟ้าดีวันดีกูแกล้งแม่งทั้งวันอ่ะ มันบอกว่ากล้องมันอ่ะต้องจับมันอย่างเดียวนะ กล้องในฟ้าอย่างเดียวกูมาว่ากัสกูยังไม่ถามมึงเลย มีอะไรอีกใครจะพูดไหมเหลืออีก3 วัน เหลืออีก3 วันมีอะไรจะพูดไหม เอสเอสปาตา ตอนหันหน้ามา ไอ้สัส เดี๋ยวนี้มึงหัดเล่นแป้งแล้วเหรอสอน หันหน้าเข้าฟิล์มหน่อย เย้ ไอ้เหี้ยนี่ทำอะไรดิทำอะไรคะ ทำอะไรมึงอ่ะ
เศร้าไม่มีแฟนนะสิ เฮ้ยอย่ามาได้
ไอ้เหี้ยตากล้องบัวเลยไอ้เหี้ย
เราต้องอยู่เฉยๆก่อนมันจะไม่ท่าเราไว้รักว่า
กูว่าคุยก็เจ๊แล้วนะ
ไอ้รักอันน้ำมาดีดิ ไอ้รัก
หาเหตุและผลที่มันสอดคล้องกัน มีอะไรเปล่า มีอะไรคะ เอาได้ยังไงอ่ะลูกอยู่ๆมายืนถ่ายก็ไม่มีก็ช่างลูก ฮะ ฮะ มันไม่ได้ลูก มันไม่ถูกต้องลูก เออก็แต่ยังไงก็ไม่ถูกต้องลูกมายืนถ่ายอย่างนี้จะบอรีอะไรก็ช่าง นะอ้าว
ถ้ากับข้าวก็ต้องได้ราคา นะคะ เสียงดังมากมีใครจะถามอะไรไหมลูกวันนี้นะที่งานนี้เป็นวันของโรงเรียนที่ก่อนครับ
แล้วไงกลายเป็นกูเก็บบรรยากาศ4คนพวกนี้ไปหมดเลยวะ
ทีมงานโซลาร์เซลล์
เหลืออีก2วันสุดท้ายความรู้สึก พรุ่งนี้ตัดไปแล้ววันนี้ความรู้สึกอะไร แค่นี้เลย Day 2วันที่แล้วเหลืออะไรรู้สึกอะไร ไอซอนความรู้สึกอะไร ครับ Day 2 3 2 1 action Day 2วันเหลือ2วันสุดท้ายแล้วความรู้สึกเป็นยังไง
ก็ใจหายแล้วก็รู้สึกว่าแบบ ถ้าแบบจบไปแล้วอ่ะแบบเราควรเราแบบคิดถึงกันไหม ไม่เอามึง มึงเนอะ
Day 2เหลืออีก2วันสุดท้ายแล้ว ไอ้โมเหลือ2วันสุดท้ายแล้วความรู้สึกยังไง เฮ้ย ไอ้ที่เด็กไม่หยุดเลยกูถามว่าเหลือ2วันสุดท้ายแล้วความรู้สึกเป็นยังไง
ดีใจ
มึงอะ เหลืออีก2วันสุดท้ายแล้วความรู้สึกเป็นไง2วันแล้วความรู้สึกเป็นไง สบายดีแล้วพรุ่งนี้มาไหม โอเค มึงหันอย่างนี้สัมภาษณ์ก็ได้ความรู้สึกเหลืออีก2วันสุดท้ายแล้วความรู้สึกเป็นไง
ก็ ใจหายนิดนึงไม่ได้เจอเพื่อนแล้ว ขอบคุณนะที่ให้เลิกกันบ้านทุกคน
ค่ะ พูดอย่างนี้รู้สึกว่าใจชื้นขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวฉันจะผูกเสร็จฉันจะไล่เสนียดจันไรออกจากตัวเธอ เอาของไม่ดีนี่จะไล่ออกให้หมดเลย อ่ะตัวแทน บอกทำความเคารพคุณครูได้เลย
วันนี้เราจะมา vlog หนึ่งวันในวันช่วงนี้ว่าแบบ เราต้องถือกล้องยังไงวะ แบบช่วงนี้นะแบบวันนี้ว่าเราต้องมาปัจฉิมกันที่โรงเรียนนะครับ คือตอนนี้คือสภาพผมคือเยี่ยมมาก แล้ววันนี้ก็คือวันปัจฉิมของเรา เห็นปะวิดาวอยู่ไหนวะ นี่ดาวอยู่นี่ ก็คือวันนี้ว่าเราจะปัจฉิมม.6วันสุดท้าย ก็คือแบบ ตื่นเต้นว่ะ เชื่อแล้วผมติดกล้องไม่เป็นเนี่ยเราไม่เคยถ่าย vlog ไง โอเค แน่นอนว่า บรรยากาศมันก็จะแบบ เพลงประมาณเห็นปะ เฮ้ยเนาะงงแล้วกันอันนี้คือแบบ หนัก แล้วคือกูมาโรงเรียนเช้าเป็นวันแรกแล้วดูของปัจฉิม อันนี้คือของที่จะแจกน้องๆ <coughs> นั่นนี่คือซุ้มนะ ไม่ใช่สังฆทานนะ อันเนี้ยคือซุ้ม พี่ว่าเราน่าจะมาถ่ายรูปกันตรงนี้ <laughs> อะไรที่เป็นแบบ เชื่อว่าทุกคนมันเป็นอะไรที่ฟีลแบบ มันถึงเราแล้วเหรอวะ เรามาเร็วแล้วเหรอ เราจะเข้ามหาลัยแล้วเหรอ ที่แล้วยังเพิ่งแบบ ดีใจกับพี่ไปเลยว่าแบบ เฮ้ยพี่ปีนี้เราเอ้ยแบบ ดีใจกับพี่เขาด้วยนะแล้วตัดมาวันเนี้ย เป็นเราแล้วอะทุกคน ซึ้งมาก น้ำตาจะไหลวะโอเค จริงก็คือแบบไม่ได้คิดเลยว่าจะเป็นตัวเองอะโอ้ผมคือแบบไปเร็วมากเลยอะ ต่างจากแบบ ช่วงที่ว่าแบบ ผมใหม่ๆก็นั่นแหละ รุ่นเราละ อุ้ยแค่สิวขึ้นจมูก Let's get it ครับทุกคนผมจะไม่ค่อยได้เรียนอุ้ย เชี่ยวเราเปิดไฟไว้ ใครเปิดอ่ะ เฮ้ยมีคน กูคนแรกแล้วนะ นี่กูว่ากูมาคนแรกนะ เฮ้ยเชี่ยถือกล้องไม่ดีเลย โอเค นั่นคือห้องที่ว่าเปิดไฟอยู่คือห้องผมเนาะ เดี๋ยวคิดว่าผมมาคนแรกแล้วเหรอ ปวดหลังว่ะ ปวดหลังว่ะ แต่กู เยินกูว่ากูยังไม่ได้นอนนี่กูมาโรงเรียนคนแรกอะนะ คือกูทำ vlog อยู่ไงประเด็นอะ นี่ vlog วันสุดท้ายของปีนี้ไง นี่ก็คือสภาพของคนมาคนแรก ดู
ยังไม่แต่งหน้าเลย
เออกูก็ไม่คิดว่ามึงจะมาคนแรกกูทักไปหาเปิ้ลทักไปหากัดเออมึงมีที่แปะสิวปะ ก็ นี่แหละทุกคนก็คือห้องที่ว่าเราเรียนกัน ก็3 ปี จริงๆเรียน2 ปีอีกปีนึงไม่ได้เรียนติดโควิด ตอนนี้นะเวลา 6:30 เกือบ 6:30 แล้วก็ นี่ก็คือบรรยากาศก่อนที่ว่าเราจะ ไปตัดไปตอนเช้าก็ นี่คือกระดาน
เดี๋ยว ไปเจอกันตอนนู้นครับ
นอนนี้เราเนี่ย โอเค ก็จะหลังจากนี้ผมจะรับอาสามาเป็นการพากย์แทนเนาะ นะครับ ก็ณตอนนี้น่าจะเป็น 7:11 น.ก็เรา เพิ่งกันมากันเรื่อยๆก็ต่างคนต่างแต่งหน้ากันในช่วงนี้ นี่ก็ช่วงประมาณ 7:30 น.แล้วก็เริ่มมาจาก เริ่มเยอะขึ้นเนาะ และตอน ก็คือทุกคนแบบเสร็จกันเพียบพร้อมมากดูของปัจฉิมนี่คือต่างคนทุกคนทำมาเยอะนะผมก็ทำมาเยอะเหมือนกัน แล้วก็นี่ก็คือช่วงเวลา 7:50 น.ก็คือทุกคนจะเริ่มเตรียมตัวออกกันไป รวมกันที่ใต้อาคารหนึ่ง ก็คือวุ่นวายมากนะตรงนี้คือแบบวุ่นวายกันมากๆเลยตรงนี้คือจุดรวมใต้อาคารหนึ่งนะครับก็ ทุกคนก็มารวมกันอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะเคารพธงชาติแล้วก็ เตรียมตัวไปรับช่อดอกไม้แล้วไปรับดอกไม้แล้วก็ คุยกับอาจารย์นะครับ แล้วตอนนี้คือ <laughs> คนก็คือแบบว่าเตรียมตัวกัน เพื่อนก็คุยกันไปปกติตามภาษาเพื่อนแล้วก็คุยกันไปนี่แหละ ตอนนี้ก็คือช่วงที่ว่าจะเริ่มเคารพธงชาติแล้วทุกคนต่างเตรียมพร้อมกันละ แต่ก็ยังมีการพูดคุยเรื่องอ c เซสซอรี่กันซะเยอะเลยตรงนี้ ก็คือพูดคุยกัน ขิงกันนิดนึงเรื่องของ ใครเยอะกว่าก็อาจจะมาพูดคุยตรงนี้แหละตรงนี้ก็คือผมก็เก็บ footage มาให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเก็บได้นะตอนนี้นะเพราะหลังจากนี้เราจะเก็บ footage นะตอนนี้เราเดินไปได้น้อยมากเลย ตอนนี้ก็คือก็แถวเคารพธงชาตินะครับ ณตอนนี้คือกล้อง ไม่ซูมอื่นและซูมไหล่เพื่อนแทนโฟกัสไหล่เพื่อนแทน โอ้โหก็ร้องเพลงชาติไปได้ สองสาม คำมั้งไม่น่าจะสองสามคำเลย ก็เยอะอยู่แหละอ่ะแล้วก็ตอนนี้เรานั่งเตรียมตัว ที่จะเดินออกไปรับดอกไม้แต่ก็ตอนนี้ก็คืออาจารย์ก็จะพูด เกริ่นไว้ก่อนนะครับว่าเราจะจบแล้วในระดับชั้นม.6 นะครับ ก็จะตื่นเต้นกันหน่อยก็หน้าผมก็คือเพื่อนผมเองฟ้าใส ตื่นเต้นมากแบบตื่นเต้นไม่หยุดเลยแม่ ก็นั่นแหละก็คือณวินาทีนี้วินาทีนี้ก็คือผมกับเพื่อนก็คือคุยกันแหละ แบบสงสัยว่าเราจะเดินเอามือถือเดินไปตรงที่เพื่อนเดินได้ไหมแต่ว่าณตรงนั้นก็คือเราจะได้รับดอกกุหลาบหนึ่งดอกแล้วเดินเข้าไปหาอาจารย์คนใดคนหนึ่งเราจะแรนดอมหรือสุ่มเข้าไปเพื่อจะพูดคุยกับอาจารย์คนนั้น นะครับนี่ก็คือบรรยากาศเพื่อนๆทุกคนก็คือแบบพร้อมมาก หลังจากที่เนี่ยเราเดินกันเสร็จแล้วทุกคนเราจะเดินกันประมาณนี้เลยนี่คือรุ่นน้องม.3 ที่เดินไปแล้วก็นี่คือม.6 ที่เดินเสร็จแล้วก็คือจะมานั่งรวมกัน ตรงนี้ผมพูดเร็วไหม <laughs> นั่นแหละก็คือ เราก็จะเดินแล้วก็มารับจะได้ดอกกุหลาบช่อนี้เลย อย่างเงี้ยทาดา ดอกกุหลาบนี่เย้ ก็คือนะตรงนี้ทุกคนจะพูดคุยแบบจะเราจะพูดถึงมหาลัยแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็คือจะมีการแสดงโชว์นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็จะเป็นการเต้นเพลงมาร์ชโรงเรียนให้เราดูนี่แหละให้พี่ๆน้องๆดูกัน จะเป็นน้องม.ปลายมั้งที่จะมาเต้นให้นะตรงนี้นะ อ๋อปัดมาตรงนี้ก็คือเพื่อนรับแล้วก็คือผมมายืนตรงนี้คือคนที่ได้รับแล้วนะ
พล
ผมรับมาก่อนแล้ว
ไอ้พลมองกล้องหน่อยพล
ก็คือเพื่อนมือ เพื่อนมือ
ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าไอ้โม
นี่คือ
ไอ้ฟาร์มอยู่ตรงนี้
เออให้ฟ้าไปนี่ เอ็ดเอ็ด ฟ้าหันกล้องหน่อย เลิก
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นวันนี้วันอะไร วันอะไรวันอะไร
วันพระเอาใจ
วันพระเฮีย
จบของพวกเราค่ะ
วันจบ แล้วแบบความรู้สึกเป็นไงบ้างครับเด็กเกษตรบางเขน
รู้สึกจบสักที
จบที เอาแล้วเด็กวันอะไรรักครับเด็กวันอะไรรัก อืมวันสุดท้ายก็ยังแอคเหมือนเดิม <laughs> คืนตื่นเต้นไหม
ใครไม่ตื่นเต้นก็ไปจ่ายแล้วตอนนี้
<laughs> ความรู้สึกเป็นไงหลังจากไปรับดอกไม้ครับ
โอ้ดอกไม้ฉันบอก เออฉันร้อง
แล้วตื่นเต้นไหม
เดินไม่วิ่งไม่ออกเลย เหมือนควายเลยแบบ
ล่นใจอะไร
ใช่ตัวเองวิ่งเหมือนเด็กน้อยอนุบาลตามไม่ต้องบอกเลย
โอเคไปทำงานมันทำได้หลายด้าน
แล้วพี่จะไปด้านเลย
ไม่รู้ทีเดี๋ยวรู้ตามอนาคต
นายสอนธนพันธ์จันเกต
ไปสอนติดเลยเหรอวะ ไอ้ฟ้าไอ้สอนติดเรียงมันเลย
สงขลานครินทร์วิทยาเขตตรังคณะสถา
ความรู้สึกเป็นไงความรู้สึกเป็นไง
สาขา
ความรู้สึกเป็นไง โอเคมากเลยไงลนไหมตื่นเต้นไหม
ไม่ตื่นเต้นดีใจจบแล้ว
นายสุภกิจศรีวิระ
<laughs> รู้สึกเป็นไง
คณะสถาปัตยศาสตร์สาขา
ตื่นเต้นไหม ลนไหม จริง
วิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรัง
เย
คณะพาณิชยศาสตร์และการจัด
้ แล้วคือติดมอตังก็คือเรียงกันมาเลย
รัฐประศาสนศาสตร์
เป็นไงกิจตื่นเต้นไหม นิดนึงนิดนึงตื่นเต้นไหมพี่
วิทยาเขตตรัง
ตื่นเต้นไหม
คณะพาณิชยศาสตร์และการจัดนักเรียนชั้นม.6/4
เหนื่อยนะ
มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลา
ก็
/2 มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา
ตื่นเต้นนิดนึงจะจบแล้ว
คณะวิทยาศาสตร์และเทคโน
จะแยกย้าย
แล้วตอนไปรับรู้สึกเป็นไง
โลยีสารสนเทศและ
ก็ ดีที่ไม่ได้
ดิจิทัล
ของ
เป็นไงเป็นไงเป็นดี
ครูคณิตคนนั้น
<laughs> อันนี้คือดูอันนี้คือแบบว่าไม่อยากได้เลยนะ
ไม่โล่งใจไงอย่าทำตัวไม่ถูก
มหาวิทยาลัยราชภัฏ
อ๋อ
คณะ
โอเคโอเค ความรู้สึกเป็นไง
ตื่นเต้นมาก
นางสาวภาวิ
ขาสั่น
โชติช่วง
ยี่
นักเรียนชั้น
แล้วแบบลนไหมตอนเดินไปรับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏ
ร้อนมากอีกอะคือแบบ
คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ยังหาชื่อตัวเองอยู่
ครับ
ตื่นเต้น ใจว่าชื่อกูแล้วเปล่า ไม่ลง ฮะ ก้าวเราอะชอบเสียเลย
นายณัฐพงษ์โชติรัตน์วิทยาลัยรามคำแหงคณะนิติศาสตร์นะคะสำหรับนายณัฐพงศ์นะคะตอนนี้นักเรียนเรียนเทียบ PDG ตั้งแต่ม.5 นะคะนักเรียนสอบผ่านข้อเขียนจากทหารเรือแล้วก็ข้อเขียนรอทดสอบร่างกายนะคะขอขอบคุณ
น้องๆม.1 ม.2 และม.3 นะคะม.4 และม
ไอ้เหี้ยมงกุฎจะตก
เห็นอยู่นะตรงนี้นะคะบริเวณตรงนี้
วิดีโอ
เป็นภาพแห่งความประทับใจ
เก็บไว้
ของโรงเรียนสภารา
ไอ้พลมังได้กินหมด
อีกครั้งหนึ่งนะคะปีละหนึ่งครั้งนะคะ
มาเก็บเอาไว้
แสดงความยินดีนะคะกับความสำเร็จนะคะ
เดี๋ยวค่อยไปเก็บนะ
ความสำเร็จขั้นพื้นฐานของนักเรียนนะคะคือยังไม่จบอยู่แค่นี้นะคะนักเรียนจะต้อง
ช่วยดูกระแดดดีไปโอ้ยเหี้ยตกไอ้เหี้ย
เข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย
โอ้ยเหี้ยมันเกยหน้าผากกูไปเลย
ต่อให้จบรั้วมหาวิทยาลัยแล้วก็เข้าสู่วิชาอาชีพของนักเรียน
ไอ้เหี้ยมัน
ว่าเราจะเลือกไปในทางสายใดนะคะ
สวัสดี Socialcam วันนี้เราไม่มีอะไรมาก
ไม่ชอบนะคะ
จะบอกว่าจะจบแล้ว ใช่
ก็ไปในเรื่องของ
หน้าผากกูมันเกยไปขวาจังวะ
นะคะว่าจะไป ด้าน
เอ้าเราไม่ได้มัด ตาสังไม่ปืนเราไปตามใจใช่ไหมกู ใช่ไหมครับจานจริงเลิศเลิศมากกูทีอยู่กูเลิศเก็บ vlog ไว้ ไป
น้องๆม.1 ม.2 และม
เก็บความทรงจำรู้สึกดีๆที่ผ่านมา เมื่อถึงที่หมายขอให้ทุกคนสุขกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า และอย่าลืมความรู้สึกดีๆที่มีให้กันณที่แห่งนี้ จนกว่าเราจะพบกันใหม่ ขอให้ทุกคนโชคดี ที่นี่สถานีถิ่นทองเหลืองขอบคุณค่ะ เมื่อสิ้นเดือนกุมภาต้องลาจาก ต้องพลัดพรากจากเพื่อนมิตรมิตรสหาย เลือดทองเหลืองยังคงอยู่รู้มิคลาย แม้หลากหลายชาติพันธุ์ฉันและเธอ บ้านแห่งนี้มีสุขเคยร่วมสร้าง
ทุกสิ่งอย่างต่างจดจำไว้เสมอ
เคยเรียนเขียนอ่านเคยผ่านเจอ ฉันและเธอวันนี้ต้องอำลา มาวันนี้ช่างหดหู่เมื่อย้ำคิด ดั่งดวงจิตช่างเป็นมิตรมิตรห่วงหา เรือบางครั้งมิโรยรา ดุจดังว่าความจริงใจมีให้กัน เรือเทียบท่าเตรียมลา
เฮ้ย
ทวนความหลังครั้งกันเคยศึกษา ขอขอบคุณคนใจเรือที่นำพา ส่งจึงมาถึงปลายทางอย่างปลอดภัย อำลาแล้วสถาบันที่เคารพ เรียนบรรจบคงได้พบกันใหม่ เธอและฉันมีกันตลอดไป ขออำนวยอวยชัยให้โชคดีที่ สภาราชินี 2ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงพี่ๆม.6 กับน้องๆม.3 ทุกคนหน่อยครับ ผมจะขอพูดอะไรสักนิดสักหน่อยนะครับ ในฐานะตัวแทน เป็นแค่ม.5 นะครับก็น้องๆทุกคน วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายนะครับที่จะเรียนกับพี่ๆม.6 กับม.3 ทุกคนนะครับ
ร้องเหรอร้องเหรอไอ้พล ไอ้พล ไอ้พล ร้องไหมร้องไหม ไม่ร้องแต่น้ำตาซึมไปแล้วนะ
มาฝึกโอเน็ตซ้อมโอเน็ต ใช่ฮะ ไม่น่าใช่ บง ชีดเอาถ่ายวิดีโอ
แล้วก็ยังเข้าอีก
อะ ไม่เป็นไรเอาเท่าที่มี ทำ
โอเคครับก็คลิปวิดีโอก็จบเพียงเท่านี้นะครับในช่วงปัจฉิมของผมตั้งแต่เหลือเวลา3วันถึงวันสุดท้ายของปัจฉิมนะครับ ก็ คลิปอาจจะไม่เยอะมากแต่ก็ พยายามอัดมาเท่าที่ผมอัดได้ในช่วงเวลานี้นะครับในช่วงเวลาที่เราปัจฉิมเนาะ นะครับก็อยากให้ทุกคนสนุกกับ การรับชมวิดีโอนี้แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ก็ มีความสุขมากๆในช่วงมหาลัยแล้วขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดี ที่เราได้เจอกันแล้วก็ช่วงนั้นเวลานั้นก็ ขอให้ สู้ๆกับ อะไรหลายๆอย่างปัญหาหลายๆอย่างที่เราเจอมาขอให้แก้ไขปัญหาตรงนั้นได้นะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบลง <laughs> เพียงเท่านี้นะครับก็ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับเราเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย